ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ พบกับเราลงสีสุวัสด์นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูอีก หนึ่งกิจกรรมของอาชีพ ทำนานะครับ พ่นยานะครับ ไหนว่าจะไปเอาน้ำบ้านกว่า น้ำบ้านกูยังไม่ไหลเลย <laughs> อันนี้บินข้ามทุ่งเลยเหรอ ฮะของตุ้ยวิ่งไหนวงตุ้ยวิ่งนู้นเนี่ย วิ่งนู้นเลยนะเดี๋ยวบินข้ามทุ่งเลยนะ นี่ก็ประมาณ กี่เมตรวะเนี่ย70 เมตร100 เมตรเนาะ ได้อยู่ ตั้งจุดนี้เลยโอ้โหทำงานสบายกันจังแล้วโดรนเนี่ยปิดกับลงสีเราเลยเนาะ นี่ก็เป็นเภสัชกรนะครับเนี่ย เภสัชกรนิด <laughs> น่ะ
หมอโดยปริยายใช่ไหม
เภสัชกร
เป็นหมอโดยปริยาย
<laughs> อันนี้นะครับ
หมอยา
อันนี้ก็โดรนของเพื่อนนะ เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นญาติกันด้วยนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนะตุ้ย ก็เดี๋ยวเขาจะพ่นนาตุ้ยกันเนาะ อันนี้มันหว่านใหม่หรือว่ามันซ้ำวะเนี่ย
วัน
เจอข้าวกำลังดีได้ไงเนาะ
หญ้ายังดี
ของมันยังขึ้นสวยจังเลย
หวานล่างไง
กี่ไร่เนี่ย16 ไร่ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ววะตอนเนี้ย
3:30
บ่าย 3:30นะเดี๋ยวเราจะดูนะว่าบ่าย 3:30 16 ไร่ ใช้เวลานานไหมเนาะ อันนี้แน็กโดนนะครับ ค่ายแน็กโดน เครื่องปั่นไฟบนรถเลยนะ ถ้าเป็นเครื่องผมใส่ท่อซิ่งด้วยนะเนี่ย ไม้ดังสนั่นลั่นทุ่งเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะ สบายกับลงสีข้าวเยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูเขาบินกันนะเพื่อน ติดสเกลนะครับเตรียมพร้อม มีแบตสำรองด้วย
โอ้แบงค์แบตจะหมดเลย
เฮ้ย ก็เพื่อนๆนะครับสนใจก็ติดต่อขวัญกล้าแล้วผมแจกน้ำบัตรไปให้แถวบุงมะกรูดไปเยอะแล้วเนี่ย
นะ
แถวบุงมะกรูดแถววังเสพูนอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรมาหาเลยเนาะ นัดคิวล่วงหน้าเลยนะครับ กลางคืนพ่นได้ไหม
นะ
กลางคืนพ่นได้ปะ
กินได้ถ้ามี
ก็ได้เนาะ สร้างพื้นที่
หาถึงเราอีกสักเครื่องนี่
ไม่ไหววะ
อ้าว
ไปดูมาแล้ว
มา
ไม่มีเวลาหรอก
โอ้ยสีข้าวก็ถึงได้แล้ว
สีข้าวก็แม่งกลับบ้าน2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้ว
เอาเผื่อมา
วันนี้พอดีคนงานหยุดขอหยุดกันพอดีก็เลย
ไม่ได้
ไม่งั้นก็ไม่มาเจอกันหรอก มานะเว้ยเฮ้ย <laughs> เอา ได้ก็ได้เว้ย ก็นู่นนะก็ไปตั้งป้อมตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวมาเติมยาที่นี่นะครับ พร้อมแล้วบินแล้วครับหมดละ โอ้ยลมแรงมาก ไปแล้ว น่ะ มันเป็นอาชีพที่สบายกับอาชีพหนึ่งนะเพื่อนนะ น่า สบายกับลงสีข้าวเยอะเนาะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับเพื่อนที่ตอนนี้นะ แถวบ้านผมนะ เพื่อนๆผมเนี่ย โอ้ยเหนื่อย เพื่อนๆผมนี่ มาออกโดรนกันนะครับขับโดรนกันเยอะเลยนะ ตอนแรกผมก็ไปดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจเอานะเพื่อนนะ มีหลายปัจจัยนะครับ งานเราก็เยอะเนาะ วันนี้ไปทำอะไรไปเติมยาแล้วมั้งเนี่ย บินไปเติมยานั่นเพื่อนนะ ศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่นู่นนะฮะนี่ใต้ต้นไม้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ่ะไป ก็ศูนย์ปฏิบัติการเติมยาเติมแบตอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนนี่ ซูมหน่อย ก็ เรียกว่า ธุรกิจ ในครอบครัวนะครับเพื่อนนะนี่ สองคนก็ทำได้นะ สองคนสามีภรรยาเนี่ยดีอ่ะ คือดีมากอ่ะ ทำไม <laughs> หาทางลงไม่ได้เหรอ โอ้ยต้นไม้เยอะจังตรงนั้น ลงปลอดภัยนะครับ ไปแล้วนะเพื่อน รอบสอง ก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เติมยานะครับเติมแบตนะครับ อันนี้ศูนย์ปฏิบัติการเนาะอยู่ตรงนี้ <laughs> มาแล้วลงแล้ว ลงนิ่มมาก เข้าด้วยความปลอดภัยนะครับรอให้หยุดหมุนก่อนนะ อันนี้ก็เติมยาแล้วก็เปลี่ยนแบตไปนะครับ มันก็งานไม่หนักอันนิด เนาะ
ไม่
สบายใจด้วย
ไม่หนักค่ะ ถ้าไม่ร้อนน่าสบายอยู่
<laughs> มันมีเคยเจอแบบงานที่แบบต้องแบกเข้าทุ่งอะไรบ้างไหม
มีใหม่ๆพี่นะเหมือนเรายังไม่กล้า
อ๋อต้องแบกแบบข้ามทุ่งอะไรเงี้ยก็
ชวนเขาแบกน้ำข้ามทุ่งไปอ่ะ
อ๋อละ
แต่ทุกวันนี้เติมบินข้ามไปเลย
<laughs> อันนี้ก็เติมยานะครับเพื่อน กี่ไร่แล้ววันนี้นิด
วันนี้70 ไร่
วันนี้70 ไร่แล้วเนาะ กลับบ้านยังหรือมีไปอีก
พอแล้ว
พอแล้วไง <laughs> นี่มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตกัน
เราจะพ่นยาตรงนี้ด้วย
เรียบร้อยนะครับเพื่อน
ไป ไป ไปแล้ว
โอเคแล้ว
ส่งสัญญาณ หอปฏิบัติการ <laughs> เอาหอปฏิบัติการส่งสัญญาณแล้วครับ
ได้ไปแล้วเหรอ
ก็
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วนั่นเพื่อนเหลืออีก พ่นได้เกือบครึ่งแล้วนะเพื่อนนะ พ่นได้ไป ประมาณ 10ประมาณเกือบ 7-8 ไร่แล้วเนี่ย เนาะเดี๋ยวไปดูใกล้กันดีกว่า มองไม่เห็นเลย อันนี้เป็นยาคุมหญ้านะครับเพื่อนๆ ปีนี้ไอ้ข้าวทุ่งเนี้ยดีนะปกตินี่น้ำท่วมไปแล้วเนี่ย ก็ไอ้ทุ่งเนี้ยเหมือนทำนาแบบเสี่ยงน้ำเลยเนี่ยตรงเนี้ย ก็นะครับเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับ โดรนเกษตรนะครับพ่นยานะครับพ่นปุ๋ยนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาเลยนะฮะ ขวัญโดรนเกษตรนะครับ090นะครับ391 6017นะครับ นี่ อีกเบอร์นึงนะครับ061ครับ616 4698นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเพื่อนๆ นี่เลยเบอร์โทรนี้เลย เนี่ยเก็บงานนะครับเนี่ย
แต่งานยาก
อันนี้ถืองานง่ายเนาะ เจอแบบแบกโดรนเข้าข้ามทุ่งอะไรบ้างไหม
นั่นไม่รับเลยมาแบกตัวข้ามทุ่งเดินแบบต้นไม้เยอะ
อ๋อ
นาเยอะต้นไม้เยอะแล้วน้ำไม่เป็นเหลี่ยม
โอ้โห ยา เต็มหน้าเลย <laughs> ขนาดยังไม่ได้เปิด <laughs> เจ้าของยังจะหลบไม่ทันนะ อ๋อบินไปชาร์จไปนะอันนี้ก็มีเทคนิคของเขานะครับเพื่อนๆนะเขาก็จะมีเทคนิคคือบินแบตไม่หมดก้อนนะครับเหลือเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้เท่าไหร่นี่แหละแล้วก็ ลงมาเติมน้ำเติมแบตแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับแบตยังไม่หมดดีแล้วก็ชาร์จไวนะครับ ออกไวชาร์จไว ก็นี่ก็เป็นเทคนิคของเขานะครับ นี่ วันนี้นะเขาก็ได้70ไร่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ทำงานได้เยอะเนี่ยวันนึงอะเนาะ เป็น100ไร่เลยนะถ้าเกิดว่าหามค่ำหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ยเขาจะขึ้นแล้ว เราจะขึ้นแล้วเปลี่ยนแบตแล้ว ก็ทำงานได้เยอะเนาะวันหนึ่งเป็น100 ไร่เหมือนกันเนาะเนาะ โอ้100 ไร่ก็หมดวันแล้วล่ะ ออกแต่เช้านะ ดูโดรนจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วดีๆ มาดูห่าง
ไปถอย
ๆฮะ
โอเคแล้ว
ปัดฝุ่นไว้ก่อน เอาฝุ่นเข้าตาไว้ก่อนใส่แว่นไว้ก่อน
เอาเด็กมาดูด้วยนะ
ใส่แว่นกันฝุ่นไว้ก่อน ไว้เลยเพราะใส่แว่นกันฝุ่นอยู่ โอเค
โว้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  ฮะ
เหรอ
อันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง อันนี้พ่นแบบ พ่นซ้ำให้แล้วนะเนี่ยรอบเนี้ย
เดี๋ยวเข้าตา
ก็การคำนวณยากับไร่นะครับพอดีเป๊ะเลยนะเพื่อนนะ
นี่รถใครนี่ลืมละเดี๋ยวลืมแล้วนี่
ประมาณชั่วโมงนึงพอดีเลยเนี่ย ชั่วโมงนึงพอดีเลยเป๊ะเลย16 ไร่เนาะ โอ้โห
นิ่งเว้ย
เสร็จแล้วเพื่อน ชั่วโมงนึงพอดีเลยนะ16 ไร่ นี่ คนขับมันลีลาไปหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> ทำไมมันจะควรจะเสร็จตั้งนานละโอ้ยลมเย็นมาก
ไป
ออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าเข้าไป เดี๋ยวลมไปพัดตีหน้า
ไปเข้าได้
เข้าไปได้ นี่ก็เก็บนะครับเพื่อนดูวิธีการเก็บนะ ดูวิธีการกางไม่ทัน
เก็บตรงนี้
ใช่ใช่
นี้ เดี๋ยวเชือกหิ้วรักแร้ขึ้นเลย เชือกหิ้วขึ้นนี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
แม่นี้หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะเอาอันนี้ไปเก็บ
มางานก็มาดูนะ โอ้โหโอ้โห ช่วยอันนี้เก็บอ่ะช่วยอันนี้เก็บ
เอาเร็วๆเอาเร็วๆแบบนี้แบบนี้
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอพอ
เด็กๆก็ชอบนะเงี้ย
ระวังน้ำยาด้วย หมุนเหรอ
หมุนหมุนหมุน
คนขับล่วงไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยล่วงบ้างยัง
ร่วงบ่อยค่ะ
ล่วงบ่อยไง
อันนี้ทำยังไงเหมือนก่อนเหรอ
<laughs> มันก็ แบบ
ใบพัด
เขาเป็นกอง
เก่าเยอะมาก
นี่ไงนี่
อ่า
ระวังระวังระวัง
โอเค
ก็ มันก็เป็น เครื่องบินนะมันก็จะมีตกมีหล่นกันบ้างนะเพื่อนเนาะ ตกหล่นแต่ใช้งานได้มันก็ไม่มีปัญหานะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อน ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะเพื่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องนะ
แถวจังหวัดพิจิตรนะครับพิษณุโลกนะครับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปได้หมดเลยนะครับเพื่อนนะ
เฮ้ย
รัศมี100 กิโลนะวิ่งได้หมดเลยนะครับ
มองเลยมองเลย ระวังน้ำยานะ
นี่แต่ตอนนี้ก็ต้องแบบโหงานเยอะมากเพื่อน ชาวโดรนนะครับคนขับโดรนตอนนี้กระแสแรงนะครับ โดรนแถวบ้านผมเนี่ย ญาติพี่น้องผมนี่ออกโดรนกันทั้งนั้นเลยนะ มีผมคนเดียวแหละที่ตัดสินใจแล้วแต่ไม่ออกนะครับ <laughs> ไปดูมาหมดละแต่ก็ไม่ได้ออกนะครับงานเรา
ไป
ไม่ได้มาทางนี้นะเพื่อนเนาะงานเรามีไปอีกทางหนึ่ง
ไปกินไง
เดี๋ยวดูเขาเก็บขึ้นรถนะ อันนี้มันประมาณกี่โลเนี่ย ตัวเปล่าเนี่ย
ไปยกตัวไปเลย
10 กิโลเหรอ
15 โลได้
15 โลอ๋อ
ไปขึ้น
เป็นไง
ใส่น้ำเข้าไปก็ใส่น้ำใส่แบตก็ประมาณ ใส่น้ำอันนี้กี่ลิตรนะขวัญ17 ลิตรใส่ถึงไหม
บางทีก็ใส่เต็มเลย
เหรอ
นี่
ใส่น้ำใส่แบตก็
มาดูตรงนี้
20 25 26 โลเนี่ยนะ
นี่มาดูตรงนี้
30 กว่าเลยเหรอ
ตรงนี้แหละ ใส่เข้าไป
นี่ก็คือการ
ระวังรถใส่เข้าไปเลย
เสร็จงานนะครับของ
อันนี้จะเอาลิ้น
ธุรกิจ
จะเอาไปกินที่บ้านเหรอ
โดรนเกษตรนะครับออกแต่กี่โมงนี่ ออกมาจากบ้านแต่กี่โมง
เช้า
7 โมงเช้า
เช้าเลย
70 ไร่นะวันนี้โอ้โหถือว่าทำงานไวนะเนี่ย ไวมากอะ ทางอีสานอะ
ได้ไหม
ไร่120นะ
ก็จะทำ
แต่นาเขาน้อย นามันน้อย
แถวบ้านหนูก็
วิ่งมันน้อย
ฉันพี่ใส่กัน
ไร่ละ 100แต่ว่าแต่ละเจ้าทำนานี่ไม่เกิน10
แบบนี้
ไร่
ใช่
บางคน
มันน้อย
กัน
นะ
มันย้ายมันอะไรก็ต้อง
ขวดเล็กตรงนี้มันไม่มีขอบเลยนะ ปิดเลย
ก็นี่นะครับเก็บกลับบ้านได้แล้วนะครับเพื่อนนี่ก็เป็น
ล้างมือ
วิถีชีวิตของโดรนเกษตรนะครับขวัญกล้านะครับ มีหลายคนนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่าขวัญกล้าถ้าเกิดติดต่อขวัญกล้าไม่ได้ก็ลองติดต่อผมผ่านผมมานะฮะเดี๋ยวผมจะประสานให้ก็ได้นะ ญาติพี่น้องผมทำโดรนกันทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณ ลงช่องไหนเอาช่องลงศรีสุวัฒน์ไง ยังไม่ดูเหรอเดี๋ยวแชร์ไว้ให้ สวัสดีนะครับเพื่อนวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำคลิปอะไรเดี๋ยวเรามาให้ดูกันสวัสดีครับเพื่อน